โต กูเติมเอาการ์ดเป็นชื่อให้หมดแล้วเรียบร้อยแล้วอีฮิ
กะลี
วันนี้วันที่อะไรวะ วันนี้มันศุกร์
พี่แซคเล่นกีตาร์กีตาร์เล่นเปียโน
เออวันศุกร์ วันศุกร์ก็เล่นแล้วดิ
เปียโนเล่นเชลโล
ใครเล่นวะเนี่ย เมื่อเช้าได้เล่นเปล่าวะ
โอ้โห โลโป่งโดนดาวกระจาย
เช้าไม่ได้เล่น ไม่รู้อ่ะเงือ ลืม
นิกมึงเล่นมั้งปะเนี่ยช่างองค์ช่างแอร์อะไรมึงเนี่ย
ไม่แตะเลยแกดูแต้ม0-0 login ตัวหมวยกันเนี่ย
อวยฮินาตะ กังอวยฮินาตะวิน
บัว
อุ้ยไอ้เหี้ย
ไอเนี่ยนารูโตะ
มาช่วยกูหน่อยดิ
ภาคใหม่มาแล้วอ่ะพี่
มาช่วยกูหน่อย
ตอนจบเลยอ่ะ
กูโดนไก่ยิง
เรียกเป้เด
ฮินาตะได้ โตะ
น้องไอ้น้องไอ้
อะ
น้องไอ้ดึงไอ้เปเป้ลงมาห้องนี้เด
ไอ้เหี้ยช่วยกูด้วย
ไหน
หืม
อ๋อเป็นน้อยนะนะ
เอาอย่าง แรก ไหนเพื่อน
User was moved to your channel.
โอ้ย
เป้
เร็วสิเขาให้
เป้เป้
เหลือเจ็ดเหลือเจ็ดเกินเรา
ลาก
เป้
เออ
เดี๋ยวเลยจิโร่
ฮะ
พลังเสริมให้โอมไหม
เล่นอยู่เนี่ย
ไม่มีใครเข้าชาร์จให้โอมเลย
เล่นอะไร
โอ้ยวาร์ปวาร์ปวาร์ป
เล่นอะไร
เล่นทีมเดสเนี่ย
ไอ้ปิง ไอ้เหี้ยกูโดนไก่ยิงเพื่อนโดนไก่ลุมไม่ไหวแล้ว
ต้องการอะไรว่ากู
ง่ายอ่อนนะ
ไอ้เหี้ยไก่มันถือโป่งอ่ะกูกลัวมันเลยสัส
มันเป็นสัจธรรมไหม
แม่งไปแล้ว
เอ้ยมันเหี้ย ดอก โคตรแม่งมันไอ้สัส
จ้าบุคิว โอ้ทีคิว เป้าแม่งใหญ่
เป็นเรื่องน่าประหลาดเป็น
เป้าใหญ่ไม่เป็น
เรื่องน่าประหลาด
ต้องแบบนี้เออใช่ต้องแบบนี้ เล็กกระทัดรัก
ลอยฟ้าสัตว์เจอมันนี่กู
เอาไปตรงนั้นตั้งแต่เมื่อไหร่ หลังกูไม่มี กูเจอแหลก
พี่แซคเล่นกีตาร์กีตาร์เล่นเปียโนเปียโนเล่นเชลโล
เออใช่ใช่
มันเป็นเรื่องน่าประหลาด
เดี๋ยว กินน้ำแป๊บ
ถึงหมดไอ้งามไส้
เอ็กโซได้เซ็นสัญญาเป็นพรีเซนเตอร์โฆษณา KFC จะมีของตุ๊กตาเอ็กโซ
เฮ้ยเดี๋ยวจะเปลี่ยนชื่อแคนสกอร์เปียนนะเว้ย
เป็นตุ๊กตา
มึงจะมาไหมสกอร์
เดี๋ยวดิ
เปียน จะกลับมาเล่นแล้ว
เฮ้ยไอ้ง่อยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อเปลี่ยนไปอะไรรู้ป่ะเพื่อน
ออกไม่เสร็จ เป็นนิกลีโอ
ดีกว่า ดีกว่า standard ของมึงอีก
เท่ากู
ไอ้สัส เปลี่ยนเป็นโอม the chicken
โอ้ยเหี้ย
เป้กูจะเปลี่ยนชื่อแคนสกอร์เปียนไว้เป้
โคตรเยอะอะ ต้องหรอกเหี้ย
เปลี่ยนเป็น
เป็นเหี้ยเปลี่ยน
อะไรรู้ป่ะ
เป็น
ไม่อยู่
เปลี่ยนเป็นอันนั้นอะอะไรนะ
นิกไข่เหม็น นิก
พระรามหก
หัวเหม็น
ไปหน่อยจะไปหน่อยอะ เปลี่ยนชื่อเป็นพระรามหกเลย
นิกสีดำ
เปลี่ยนเป็นอนุชา <laughs> อนุชา อนุชา11อะเนี่ยวะ
นิกอับมนุษย์
<laughs> ฝากดีนะ
พี่โก้เขาประกาศหาพนักงานทีมหาทีมงานเนี่ยเขาบอกว่า
ป้องบอมชมพู
โกโก้นะ
มีน้องๆคนไหนอยู่ในกรุงเทพ และปริมณฑลมั่งครับ ลุงกริ้งหาทีมงานที สงสัยคนขาดละมั้งเห็นในเว็บมี
ก็บริษัทมันจะล่มไงคนออกหมดอะ
ลิงก์สมัครงาน เอ๊ะน่าสงสารนะครับ น่าสงสารนะครับ
อุ้ยแม่งเก็บปืนกูกูไม่ยอมนะซื้อมาแพง
แล้วถ้าเกิดบริษัทมันล่มจริงเราจะได้เก็บไอ้ช็อตไหนมาเล่น
ไม่ต้องเล่น <laughs> ได้ง่ายดิ
ไปเล่นเซิร์ฟจีน
พี่เล่นเซิร์ฟสิงคโปร์เว้ยไก่เยอะกว่า
เดี๋ยวที จริงอ่ะ
เออพี่ไปแล้วพี่ทดสอบมาแล้วกับมือ แต่ยิงแล้วมันไม่เห็นเลือดเหมือนเซิร์ฟไทยนะไหมเซิร์ฟไทยมันยิงแล้วมันขึ้นเลือดใช่ไหมขึ้นไอ้แต้มสิงคโปร์แม่งไม่มีเม็ดถั่วเลย ไปตัวหาปูมึงเหรอ
ชัวร์
User left your channel.
โอ้ ช่างมาช่วยหน่อย
เอาไทยมาแปลทีแล้วที่กูพิมพ์นี่กูไม่ได้พิมพ์ภาษาไทยเหรอ
แป้ง อุ้ยสัตว์ไอ้
อีเด็กช่างมีปืน โอมไปเรียน มหาลัยมึงอยู่สาขาอะไรวะ
เอาไทยแล้วที่กูพิมพ์นี่กูไม่ได้พิมพ์ภาษาไทย
พี่โอมาจากยิงกูอีก
อะไรวะเพื่อนยิงอะไร
ว่ามึงไปเรียนมหาลัยมึงสาขาอะไรวะ
มึงไม่ยอมช่วยกูยิงไก่สัตว์
มึงเรียนสาขาอะไรวะ
ฮะ
มึงเรียนสาขาอะไรวะ
อ่านมาตั้งแต่ประถมจนจบเรื่องกูยังไม่เห็นปากคาคาชิเลย
เอาเหี้ยเงียบกิ๊บไอ้สัส
<laughs> ไอ้สัส จะทำ
เดี๋ยวจบไม่เดี๋ยวไปช่วยแป๊บเดียว ฟิว กูกำลังมาเลงอยู่มั้ง เอ้ย แลมโบ้ฝั่งทน กดทั้งหมดแม็กเลยครับ
เยเคดิเซอร์อีเกิล
หน้าที่รูดปืนก็ต้องรูดปืนอย่างเดียว เฮ้ยโอ้ my god
พ่อมึงสิ
เยอะ
เว้ยโดนไก่ยำไหมฮะที่เคยพบเคยเจอ แสดงว่ากูไก่ใช่ไหมมัน
วันนั้นกูไปเซิร์ฟบนมาเว้ยเจอไอ้อาร์มด้วย
ทำเหี้ย
ไอ้อาร์มเขาบอกว่าเขาลงงานอย่างเดียวเลยเว้ย
ทั้งแม่งเด็กติดเกมเหี้ย
กูบอกว่าเฮ้ยเส้นกูเข้าแคนหน่อยสิไม่เอาไม่เอาไม่เข้าไม่เอาไม่พูด <laughs> กูเลยบอกว่าปากดี
เยสเคโอมือสไนมาแล้วครับกูแม่นขึ้นมากตอนนี้
มัน drop ได้ของใหม่ด้วยเนี่ย ไอบอลเนี่ยดีมกับต้องเก็บไม่ครบ4ตัว
เหี้ยคุยกับพี่เขาแล้วกูเหนื่อยใจ
แล้วไม่จะได้เป็นโกคันเลย ฉันนั้นไม่ใช่คนที่เธอ อยากเจอ ที่ไปด่าโอมด้วย โอ้โหปรากฏมันเก็บไก่อยู่ด่านนี้นี่เอง ตัดคลิปดีกว่าจะได้ไปเล่นด้วย
โอ้ยเหี้ยตุ๋ยกู
โอ้ย